สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Find Beauty นะคะ วันนี้เจนมาพร้อมกับชุดแบบว่าหนาวๆนะคะ ให้เข้ากับฤดูกาลของเราเนื่องจากว่ากรุงเทพตอนนี้หนาวแบบว่า 24 องศานะคะ นี่ก็คือหนาวสุดแล้วละมั้ง ถ้าหนาวกว่านี้ก็แบบ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ โอเคเข้าเรื่องกันเลยค่ะวันนี้นะคะ เจนก็จะมาแชร์นะคะสกินแคร์นะคะที่เจนใช้ในตอนเช้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะเน้นไปที่ยาแต้มสิวนั่นเองนะคะ หลายคนมีคำถามเข้ามาค่ะว่าตอนเช้าจะใช้ยาแต้มสิวอะไรนะคะ จะเรียงลำดับสกินแคร์ยังไงดีนะคะ ซึ่งวันนี้เจนก็จะมาแชร์ทุกคนนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เจนล้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีการแบบว่ากดสิวกันด้วยนะคะ แล้วก็ทายารักษาสิวมอยเจอไรเซอร์ไปจนถึงกันแดดต่างๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะจะ ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ที่การล้างหน้าตอนเช้าขั้นตอนแรกค่ะ ซึ่งการล้างหน้าเจนก็จะใช้พวกนี้เลยนะคะ CeraVe เนาะตัวนี้คือเจนชอบมากเพราะว่ามันทำให้หน้าไม่แห้งตึงนะคะ เจนมีทั้ง CeraVe แบบ foaming cleanser แล้วก็แบบ cream to foam นะคะ foaming cleanser เนี่ยเราไว้ใช้ตอนเช้าเนาะเพราะว่าหน้าของเรามีแค่สกินแคร์คราบสกินแคร์นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ต้องล้างอะไรมากมายเนาะแล้วก็หน้าไม่แห้งตึงด้วย ส่วนตัวนี้นะคะ cream to foam เนี่ยเราใช้ตอนคืนเพราะว่ามันล้างเมคอัพได้นะคะ เช้านี้ก็มาใช้ตัวนี้เลย อันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ คือใช้ดีมาก ใช้ตอนเช้าเนาะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่านี่ ทุกคนดูมีสิวหนองนะคะ ซึ่งเจนเนี่ยทายาแต้มสิวนะคะ Retin A ไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อที่จะเอาหนองออกมานะคะ ทีนี้เนี่ยพอตอนเช้าอ่ะเราเห็นมันมีหนองเราก็ไม่อยากปล่อยมันไว้ใช่ไหมคะ เราก็ควรจะบีบหนองออกนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะมาบีบหนองออกกันด้วยเข็มตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่กดสิวตัวนี้ หนองอะค่ะ ก็ไม่ต้องบีบอะไรแบบว่าเค้นมากมายนะคะ เพียงแค่ให้ตัวหนองอะมันออกมาแค่นั้นเองเนาะ เดี๋ยวก็จะบีบหนองก่อนนะคะ ซึ่งการบีบหนองก็คือบีบหลังล้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ แบบนี้ เนี่ย ได้แบบนี้ ล้าง พอแล้วเนี่ย พอแล้ว หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาซับหน้ากันนะคะ เจนจะใช้เป็นทิชชู่สำหรับซับหน้าเลย อันนี้ก็จะเป็นของน่าจะ Kleenex นะคะ ที่มันมี3ชั้นใช้ของอะไรก็ได้ ก็คือเราจะไม่ใช้ตัวของผ้าขนหนูนะคะ ที่มันบาดหน้า แต่เราจะใช้ตัวทิชชู่เนาะที่มันแบบว่านุ่มๆหน้าหน่อยนะคะ แบบนี้อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่หน้าเรายังแบบว่า ฉ่ำๆอยู่เนาะรูขุมขนเปิดเนาะทีเนี้ยค่ะเจนก็จะมีสิวนะคะ ตรงที่เราเพิ่งเจาะไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีสิวหลายๆที่เลย หลายคนถามมาว่าเราจะใช้ยาแต้มสิวยังไงในช่วงเช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรามีแต่ยาแต้มสิวกันเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรตินเอ ดิฟารินใช่ไหมคะ ตัวไหนอีกอะคลินดาเอ็มแบบน้ำคลินดาเจลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเจนเนี่ยจะมาบอกให้ว่าเจนตอนเช้าใช้อะไรนะคะสำหรับยาแต้มสิวค่ะเจนใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะไม่กระทบนะคะกับการแต่งหน้านะคะ อันนี้ข้อ 1 ข้อที่2นะคะก็คือจะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่แสบไม่บางนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปเผชิญกับแสงแดดต่อไปนะคะ ก็เราจะไม่ทาพวกอะไรที่มันทำให้หน้าบางเลยนะคะ เช่นพวกเบนแซกนะคะ หรือดิฟฟารินที่มันแบบว่าค่อนข้างแบบ ผลัดเซลล์ผิวนะคะฆ่าเชื้อสิวอะไรเงี้ยเราจะไม่อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นตอนเช้านะคะก็จะมาใช้ตัวของ Clinda M นั่นเองนะคะ ที่เป็นแบบน้ำเนาะก็ทาตรงที่เราเป็นสิวไปเลยนะคะ ที่เราเป็นทั้งสิวหัวเปิดนะคะ แล้วก็ตรงที่เรากำลังเป็นสิวอยู่นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเจนก็จะใช้ตัวของ Clinda M เนาะ เดี๋ยวจะทาให้ดูเนาะอย่างนี้นะ จากนั้นก็ทาตรงที่เราอ่ะเป็นสิวไปเลยตรงนี้ที่เพิ่งแบบว่าเจาะมานะคะ แล้วก็ทาตรงเนี้ย ช่วงนี้เห็นป่ะเป็นที่คางแบบว่าบ่อยมากนะคะ ตรงนี้ด้วย ตรงที่เป็นรอยสิว ทาไปเลยนะคะ ตรงที่เป็นสิวเยอะๆที่เพิ่งแกะเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยก็ทาได้นะ นี่แหละแล้วก็จะมาทาตอนเช้าแบบนี้นะคะ ต้องมีที่หน้าผากนิดนึง นี่นะ ทุกคนคะเราก็ได้เจาะสิวกันไปแล้วนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเนาะทีนี้สิวของเราค่ะ ตอนนี้มันเป็นสิวหัวเปิดนะคะ ทุกคนมันก็จะเสี่ยงต่อการที่กันแดดที่มีสารเคมีแรงๆนะคะ มันจะเข้าไปในสิวของเราเนาะซึ่งทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งการที่เกิดการแบบอักเสบแน่นอนนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นแป้งพับเองก็ดีดังนั้นเนี่ยเพื่อการป้องกันเนาะเราอะเวลาที่มีสิวนะคะ แล้วก็เจาะสิวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันสงบนะ เราไม่อยากให้มันโดนสารเคมีอะไรต่อๆไปนะคะ แม้ว่ามอยเจอไรเซอร์นะก็ยังมีสารเคมีนะคะอยู่ในนั้น ดังนั้นเนี่ยเราจะมาปิดหัวสิวกันนะคะ เจนก็จะใช้ตัวแผ่นแปะสิวนะคะ ในการปิดก่อนที่จะลงสกินแคร์ต่อๆไปนะคะ เจนใช้ของ COSRX นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่เจนสั่งมาจากเกาหลีเลยนะคะ คือ pre มาจากเกาหลีเลย เหมือนกับตัว Olive Young นะคะ ตัวนี้เนาะก็จะราคาสูงกว่านะคะ แต่ก็จะมีหลายไซส์นะ อ่ะมันก็จะมาแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมาแบบว่าไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะอยากใช้แบบเป็นไซส์ที่เป็นไซส์เล็กนะทุกคน ก็เราจะมาติดกันก่อนนะคะ โฟกัสเนาะโอเค นี่นะคะก็จะมาใช้ไซส์เล็กกันนะคะหวังว่าจะเห็นนะ โอเค เจนก็จะเอาออกมานะคะ ใช้ไซส์เล็กสุดสวยๆนะคะ ตัวนี้เขาจะมีความขุ่นๆเนาะ เวลาที่เขาดูดหนองออกมาด้วยอะ่ะ มันก็จะไม่ได้เห็นแบบว่าน่าเกลียดหรือว่าเห็นชัดอะ่ะ เหมือนตัวแบบใสๆของ Olive Young นะคะ ตัวนั้นมันจะใสมากแล้วก็เห็นว่าเป็นหนองออกมานะ นะคะ แบบนี้ ทุกคนเห็นไหม มันบางมากเลยอะ่ะ เนี่ยมันจะบางๆเล็กๆนะคะ ทุกคน นั่นแหละเจนก็จะมาติดก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ค่อยลงสกินแคร์ต่อไปนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวิธีการดูแลผิวที่แบบว่า ดูแลผิวที่เป็นสิวของเราได้ดีมากๆ แล้วเจนก็ใช้มาตลอดหลายเดือนมากๆนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาทำให้กับทุกคนเนาะ ทุกคนคะเจนลืมบอกไปนะคะว่าถ้าเผื่อว่าอยากที่จะทายาลบรอยสิวนะคะ ก็ต้องทาณตอนนี้เลยนะคะ ก็คือหลังล้างหน้าเสร็จนะคะ มาทาเนาะตัวยาแต้มสิวเนาะ จากนั้นเนี่ยถ้าอยากจะลบรอยนะคะ ก็ทาหลังจากตัวของยาแต้มสิวที่เราเพิ่งทาไปนะคะ ทายาแต้มสิวเนาะ แล้วก็ปิดหัวสิวที่เป็นหัวเปิดใหม่นะคะ แต่สำหรับเจนนะ เจนก็จะใช้วิตามินซีนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น L-ascorbic acid นะของ Drunk Elephant เนาะ คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของรอยสิวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่แสงแดดเนี่ยมาทำลายผิวเราเนาะ มันก็จะช่วยแบบว่าปกป้องไปในตัวด้วยนะคะ เนื่องจากว่าครีมกันแดดเนี่ยไม่สามารถปกป้องได้ 100% นะ วิตามินซีนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะ เขาก็จะช่วยซ่อมแซมผิวของเราหลังจากที่โดนทำลายจากแสงแดดเนาะ เนื่องจากว่าแสงแดดมันจะเข้ามาที่ผิวเรานะคะ และผิวเราอ่ะมันก็จะร้อนระอุอยู่อ่ะต่อเนื่องหลายชั่วโมงมากนะคะ จากงานวิจัยเนาะ ดังนั้นเนี่ย แพทย์ผิวหนังอะค่ะ ก็เลยแนะนำให้ใช้วิตามินซีในช่วงเช้านะคะ เจนก็จะมาใช้ตอนนี้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะมาแล้วก็เจนจะหลับตานะคะ เพราะมันแสบนะ กลัวมันกระเด็นเข้าตา แล้วก็อย่างนี้ เจนจะเน้นตรงนี้นะคะ ที่เขาเป็นโหนกแก้มนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าเจนจะมีตัวของกระแดดเนาะ ซึ่งแต่ก่อนเจนเป็นสิวสมัยก่อนนะ เจนไม่ทาครีมกันแดด ทำให้เจนเป็นกระ แต่ไปยิงเลเซอร์มาแล้วรอบนึงนะคะ แต่กระแดดพวกนี้มันยังมีฝังลึกอยู่ คือตั้งแต่เจนใช้ตัวของวิตามินซีอะรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้น อันนี้ไม่ใช่แบบโฆษณาเนาะ อันนี้ซื้อเอง ตัวนี้ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ซื้อตอนที่มันลดราคาที่ Sephora เนาะ คือมันเป็นวิตามินซีแบบ 15% เลยนะคะ L-ascorbic acid แล้วเจนใช้อะมันไม่ได้แบบทำให้เจนสิวขึ้นมากขึ้นนะคะ เคล็ดลับคืออย่างนี้ค่ะ ตรงที่เป็นสิวเราจะไม่ทา ตรงที่เป็นสิวหัวเปิดนะคะ เราจะไม่ทา ตรงที่เป็นสิวที่ใกล้หายเราทาได้นะคะ ทีนี้ก็จะเน้นตรงเนี้ยตรงที่เราจะเป็นกระบ่อยๆนะคะมันก็จะช่วยปกป้องแสงแดดด้วยแล้วก็ช่วยของตัวกระด้วยนะคะทุกคนน่าจะรู้คุณสมบัติทีนี้เนี่ยเจนก็จะนำมาทาตรงนี้นะคะตรงที่เป็นรอยสิวเนาะ ตรงเนี้ย มันก็จะสามารถที่จะทาได้นะคะ ให้เขาช่วยเรานะซึ่งเจนรู้สึกว่าวิตามินซีเนี่ยมันแบบคุณภาพมันดีอยู่แล้วนะ ถ้าใครจะใช้ยาลบรอยสิวตัวอื่นนะคะก็ใช้เป็นขั้นตอนแรกแบบนี้เลยนะคะก่อนที่เราจะไปถึงตัวของมอยเจอไรเซอร์นะ ตัวหนึ่งก็ ตรงนี้หน้าผากนะคะหน้าผากเนี่ยก็จะคล้ำกว่าส่วนอื่นแล้วทีนี้นะคะเราก็จะปล่อยให้วิตามินซีของเรานะ แห้งนะคะคือวิตามินซีตัวนี้มันจะมีความหนึบอยู่เล็กน้อยซึ่งเป็นความหนึบที่เจนรับได้นะคะ มันจะไม่ได้แบบว่าแห้งซึมไปเลยเหมือนบางตัวนะแต่ความหนึบของมันก็คือรับได้ก็จะเงาๆแบบนี้ค่ะ มีความชุ่มชื้นอยู่ ตัววิตามินซีนะคะเราจะปล่อยให้มันแบบว่าแห้งนะคะก็คืออย่าเพิ่งรีบทามอยเจอไรเซอร์นะคะเราจะปล่อยไว้1นาทีถึง2นาทีเนาะให้มันแบบว่าแห้งสนิทนะคะทีนี้มันจะมีตรงนี้ค่ะที่เจนยังไม่ได้ทาตัวของมอยเจอไรเซอร์หรือวิตามินซีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะซึ่งเจนก็จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ CeraVe มอยเจอไรเซอร์ CeraVe เนี่ยเขามีความอ่อนโยนอยู่แล้วนะคะ เราก็ เขาจะมี niacinamide ด้วยซึ่ง niacinamide คือวิตามิน B 3 หรือ 5นี่แหละเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไว้นะคะซึ่งช่วยในเรื่องของรอยสิวและยังช่วยในเรื่องของ การควบคุมความมันด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มทาก่อนนะคะตรงคางที่เรายังไม่ได้ทาวิตามินซีเยอะๆไปนะ ตรงนี้อาจจะแห้งอยู่เนี่ยแล้วก็จะทาทับนะคะตัวของสติกเกอร์แผ่นแปะสิวที่เจนปิดไว้เลย อย่างนี้นะคะ แล้วพอตัววิตามินซีของเราแห้งนะคะทุกคนเราก็จะทาตัวของมอยเจอไรเซอร์เจนก็จะทาตัวนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เขาช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะ เรานะคะทุกคนก็จะปล่อยให้ตัวของมอยเจอไรเซอร์นะเขาแห้งเนาะก็คืออย่าเพิ่งรีบทาตัวของกันแดดนะคะปล่อยให้เขารู้สึกว่าแห้งจริงๆเนาะซึ่งถ้าไม่ปล่อยแล้วก็จะนวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งแบบว่าไวมากขึ้นนะคะก็จะนวด อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้กันแดดเลยนะคะทุกคนกันแดดเนา เจนใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ Anessa นะคะเจนรู้สึกว่าเนื้อเขาอะดีเนาะคือเขามีน้ำหอมแหละเจนจะทาตรงที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสิวหัวเปิดเนาะเพราะว่าสิวหัวเปิดเราปิดไปแล้วเนาะดังนั้นมีน้ำหอมเจนก็ไม่ได้แพ้อะไรนะคะเจนชอบเนื้อของเขาที่มันแบบว่ากำมะหยี่อะ แล้วเราก็จะจัดไปนะคะเจนไปหาตัวนี้มานะเขาบอกว่าเคยได้ยินไหมที่บอกว่าทาครีมกันแดดเนี่ยต้องทามากพอนะให้มันเท่าเหรียญ10บ้างนู่นนี่นั่นเนาะแต่ในทางวิทยาศาสตร์นะแพทย์ผิวหนังเขาก็บอกว่าให้ใช้นะคะเป็น1/4 teaspoon นะคะหรือ 1.25 ml นะมันก็จะเท่านี้เดี๋ยวเจนจะแบบว่าบีบให้ดูนะคะว่า มันได้ประมาณไหนเนาะ ก็จะเขย่า แป๊บนึงนะ ดู ประมาณนี้เนาะ โอ้เยอะนะเนี่ย ทุกคน เห็นปะ เอ้ย เดี๋ยวเทใส่มือให้เทใส่มือ มันเท่าไหนอะ นี่มันไม่เยอะพอนะ เพราะว่าจริงๆเจนทาเยอะกว่านี้นะ หรือทุกคนทาเยอะแบบนี้ไหมคะ อ่ะตรงเนี้ย มันจริงๆก็เยอะเนาะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาทากัน ตรงที่ ไม่ได้มีสิวหัวเปิดแหละเจนจะก็จะสามารถทาตัวที่มีน้ำหอมได้นะคะหรือตรงที่ไม่ได้แบบว่าสิวแบบว่าเพิ่งหายอ่ะ คือตรงเนี้ยไม่มีสิวเนาะก็จะทาทำไมทาเยอะจังเนาะคือเจนต้องมั่นใจว่ามันต้องโดนทุกส่วนนะทุกคน อย่างที่พูดบ่อยๆนะคะคือเราต้องมั่นใจยิ่งตรงโหนกแก้มเนี่ยยิ่งตรงเนี้ยคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราทาครีมกันแดดไม่มากพอนะ คือมันไม่โดนทุกตารางนิ้วเอาว่าอย่างนั้นทุกตารางนิ้วของผิวหนัง ตรงจมูกนะคะก็อย่าลืมนะ แล้วปล่อยมันไว้ก่อนนะคะทีนี้ก็ยังเหลืออยู่เลยเนาะทีนี้ก็จะเป็นตรงหน้าผากบ้างนะคะ หมดพอดี ทีนี้มันจะเหลือตรงคางนะคะทุกคนที่เป็นแบบว่ารอยสิวแบบเนี้ย เดี๋ยวดูว่าเราจะใช้อะไร ทุกคนคะตรงคางที่เป็นรอยสิวเจนก็จะใช้ตัวของ Anessa เนาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นอ่อนโยนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ใดๆนะคะแต่มันก็จะซึมช้าหน่อยเจนจะมาใช้กับตรงที่เจนชอบเป็นสิวบ่อยๆแล้วก็ยังมีรอยสิวอยู่นะคะก็คือตรงคางนี่เนาะ ก็จะไม่เยอะมากนะคะไม่ต้องไปทาเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้เราก็ใส่หน้ากากด้วยคือแม้หน้ากากจะไม่ได้กันแดดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเลี่ยง สิวหัวเปิดที่จะโดนแต่เราปิดไปแล้วเนาะถ้าเลี่ยงมันได้ก็ไม่ต้องให้มันโดนสารเคมีเยอะค่ะตรงนี้เราก็ทาบางๆก็พอนะคะแล้วก็เน้นการปิดไปก่อน ปิดด้วยหน้ากากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ กางร่มไม่ให้มันโดนแดดอย่างนี้นะคะ แบบนี้เนาะทีนี้มันอาจจะยังเหลือคราบแบบว่า เยอะๆอยู่นะเพราะว่าเราทาเยอะแล้วก็จะตบๆนะคะ ตกไปเลยนะคะแบบนี้ glow เนาะมีความสุขทุกครั้งที่ทาครีมกันแดดจะแบบ ความสุขมากนะคะ โอเคทุกคนสกินแคร์มันก็จะประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วหลังจากนี้ค่ะเจนก็จะไปแต่งหน้านะคะแล้วก็ลงแป้งฝุ่นแล้วก็ลงแป้งพับอันนั้นก็จะเป็นช่วงของแบบวิธีการแต่งหน้านะคะใต้หน้ากากใต้หน้ากาก ใต้หน้ากากนะคะก็คือทีเนี้ยก็คือเสร็จแล้วนะคะ ไปแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะสกินแคร์ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะไม่รู้ว่าทุกคนใช้สกินแคร์แบบไหนกันนะคะมีขั้นตอนยังไงในการใช้ยารักษาสิวเนาะก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะหรือว่าใครอยากจะเอาวิธีนี้ไปใช้ตามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในการที่เราเจาะสิวตอนเช้าที่มีหัวหนองนะคะแล้วก็ใช้แผ่นแปะสิวปิดนะคะตัวของหัวหนองที่มันเปิดอยู่เนาะทีนี้เราก็จะปิดไปแบบนี้แหละนะทั้งวันเลยหรือว่าถ้าเผื่อว่าคือข้อดีของการปิดนะคะทีเนี้ยไอหัวหนองที่มันเป็นสิวเปิดอ่ะมันก็จะถูกดูดหนองขึ้นมาอีกนะคะคือมันไม่ต้องทำให้เราแบบเค้นหัวหนองเยอะนะคะเราก็ใช้ตัวดูดสิวเนี้ยออกมาแล้วเราก็เปลี่ยนระหว่างวันนะคะบางทีเจนก็ใช้แบบว่า 2-3 อันก็มีนะคะถ้ามันไม่หมดสักทีนะก็จะติดจนกว่ามันจะแห้งนะคะก็ลองสังเกตระหว่างวันว่าเฮ้ยมันเริ่มมีจุดขาวๆขึ้นมาเราก็เปลี่ยนก็ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะสกินแคร์ในตอนเช้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังแบบว่างงว่าจะใช้ยาแต้มสิวยังไงจะทาแบบว่าตัวรักษารอยสิวตอนไหนนะคะก็ โอเควันนี้จบแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันว่าจะทำตัวของสกินแคร์หรือการทายารักษาสิวในตอนกลางคืนด้วยนะคะใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ